สวัสดีทุกคนวันนี้มาที่วัดไก่เตี้ย วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย โอ้น้ำขึ้น วันนี้วัน ที่3 เมษาไอเสือมานี่เร็ว อันนี้เลย โอ้ไม่เจอหน้าร้านเลย อ้าว ของใจนะ87ออกแล้วนะทะเบียนน่ะ ยังไง87นะมานี่เลย มาหาหน่อยมาหาหน่อยมาหาเพื่อนซี น่ะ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  น่ะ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  <laughs> ดูหางเขาก่อนหางสวยนะ หางเขาสวยนะ น่ะ <laughs> ดมก่อนดมก่อนมีอะไรให้กิน เสือมานี่เดี๋ยวไปดูอันนี้ก่อน นะ ดูหางก่อนดูหางก่อน เดี๋ยวนะ ดูหางใหญ่เลย เสือ เดี๋ยวอันนี้ไปให้ปลาก่อน จะไปนั่นก่อน ทำบุญก่อนมาเสือเสือนำแล้ว <laughs> เสือนำแล้วอาจารย์ เดี๋ยวก็โชคลาภก่อน น่ะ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  เหรียญ ตัวไหนเนาะเนี่ย ได้8แล้ว เมื่อวานเพิ่งจะออก87ไปเนี่ย เอาลงมา2อันแล้วทีนี้เอา10ก็18ก็10 18นั่นแหละก็80เมื่อกี้หล่น8มาตัวหนึ่ง ก็10 18 08 11นะครับโอเค สาธุสาธุ ก่อนดูท่านั่งเขาก่อน ยังไงคุณนาย คุณนายเสือ <laughs> ทำไม คุณนาย <laughs> เก็บมือ คุณนาย คุณนายเสือเก็บหาง
สวัสดีเฮงๆรวยๆจัดไปจัดไป 810 18 10 08 18 09 28 เน้น